ครับ ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนคือเก่านะครับ อยู่ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ บ่ไกลบ่ไกลครับ ที่ติดตามช่องย่านาคีบารมีนำโชคนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่านะครับ เป็นวันที่ 4 เดือนกันยายน 2567 นะครับเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันก็ตรงกับวันพุธครับ ขึ้น 2 ค่ำครับ เดือน 10 ครับ เฮาก็จะมาแนวทางฮานอยบวกลาวนะครับ มื้อนี้ครับ มีทั้งฮานอยมีทั้งลาวนะครับเด้อ สามารถนำไปพิจารณาร่วมกันได้นะครับเนาะ เอา แนวทางมื้อวานนะครับ เอาเบิ่งแนวทางของมื้อวานก่อนนะครับ แนวทางมื้อวานก็ปรากฏว่าตัวตรงเข้าอยู่สองนอยนะครับ เป็นทั้งนอยเฉพาะกิจนะครับ นอยเฉพาะกิจกับไปนอยพิเศษนะครับเนาะ ต่อกันเลยนะครับ มื้อวาน แล้วก็ตัววิ่งตัวรูดนะครับ ตัววิ่งตัวรูดเนี่ยเข้าอยู่สองครั้งนะครับเนาะ มื้อวานนะ เข้าสองครั้งนะครับ เข้า 779 นะครับ แล้วก็ 5995 นะครับเนาะ เอา มาตามกันเบิ่งครับ แนวทางมื้อนี้จะได้ตัวใดครับ แนวทางมื้อนี้ครับ สายวิ่งสายรูดครับ สายวิ่งสายรูดครับ ให้กันไปทาง 2 นะครับเด้อ มื้อนี้ครับ สายวิ่งสายรูดให้กันไปทาง 2 ครับ เอาสองตัวจับคู่มาให้ครับ ก็ได้แก่ 83 ครับ 83 21 ครับ 21 25 ครับ 25 68 ครับ 68 43 ครับ 43 แล้วก็ 22 นะครับเนาะ เอา ตัวเด่น 3 ตัวครับ ตัวเด่น 3 ตัวครับ ให้กันไปทาง 812 นะครับเด้อ 812 ครับ แล้วก็ 568 ครับ 568 ครับ เอา ตัวเด่นตัวเด็ดครับ ตัวเด่นตัวเด็ดก็ให้กันคือเก่าครับ ให้กันไปทาง 21 ครับ 21 ให้ไปทาง 21 เด้อ ตัวเด่นครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ 68 ครับ 68 ตัวเด่น 68 นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ 22 นะครับ ให้ตัวเด่นไป 3 ตัวเนาะ เอานำพิจารณาเบิ่งครับ ส่วนตัวเด่น 3 ตัวก็ให้ไปทาง 218 นะครับ 218 เนาะ เอา ผู้ใดอยากพิจารณาตัดสองตัวก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะ เอา นี่ก็เป็นแนวทางสูตรคำนวณนะครับ ผู้ใดมักก็จัดครับ ผู้ใดขัดก็ผ่าน คลิปนี้ย้ำคือเก่านะครับเด้อ บ่สนับสนุนการเล่นการพนันครับ มันแค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ เอา มื้อนี้ก็ให้โชคให้หมานครับ กับบรรยากาศฝนตกนะครับ ฝนกำลังตกปรอยๆ นะครับ เมื่อกี้แห้งเมื่อกี้นะครับเนาะ เอา โชคดีสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้ครับ ทั้งฮานอยทั้งลาวครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ